สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ไปเที่ยวพัทยากัน สวัสดีครับสบายดีครับ พัทยา ใครจะพาไปชม บรรยากาศตอนนี้สวนลานโพนาเกลือ ลานโพนาเกลือเมืองพัทยาพัทยาเหนือครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าผมสิพาไปชมบรรยากาศ ทะเลครับสวนสาธารณะบรรยากาศเมืองพัทยาครับ ไปครับ พัทยาเหนือ ลานโพ นะครับสวนสาธารณะลานโพ สวนสาธารณะอันนี้เป็นลานจอด ลานโพครับ ทะเลเมืองพัทยา แหมท่านผู้ชม ไป เข้าไปชมกัน นี่จะเป็นประมงพื้นบ้านนะครับ เห็นไหมครับ พัทยาครับพัทยาเหนือ ว่างก็แวะมากันได้นะครับท่านผู้ชม สวยจริงๆ นะครับ แวบ ทะเลพัทยา ไหนท่านผู้ชม พัทยาวันนี้ครับ จะมีคอนโดนะครับสวยๆสูงๆนะครับท่านผู้ชม นู่นครับ ไกลๆนู่นเกาะอะไรไม่รู้ครับท่านผู้ชม สวยครับสวย ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆพาเพื่อนมาชม บรรยากาศเมืองพัทยา ครับ สถานที่ท่องเที่ยว ครับน้ำทะเลใสๆ จุดตรงนี้จะเป็นลานโพนาเกลือนะครับนาเกลือ พัทยาเหนือครับ นะท่านผู้ชม บรรยากาศ สวยงามจริงๆครับท่านผู้ชม บ้างแวะกันมาได้นะครับ พัทยา เดี๋ยวพาเพื่อนๆไป ขึ้นไปชม นี่ครับลานโพ ลานนู้นจะเป็นตลาดนะครับตลาดสด ตลาดสดขายอาหาร ครับ ลานโพ นาเกลือครับ พัทยา ไปชมบรรยากาศข้างล่างอีกท่านผู้ชม สวยนะครับ ทะเลสวยๆทะเลงามๆพี่น้อง ฟังนะครับ ฝุ่นครับเรือ ผมมีฝรั่งเหรอครับ น้ำ ตุบน้ำขึ้นนะครับ เสียงน้ำโอ้ เมซิ่งพัทยาเสียงน้ำตึมต่ำตึมต่ำครับ ให้ชมกันยาวๆเลยครับเพื่อนๆ ไป ลื่นลื่นลื่น ขี่ไข่น้ำครับ ดูครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นาเกลือพัทยา เหนือ ให้ดูบรรยากาศของทะเล ตรงนี้จะเป็นชายฝั่งนะครับ ชายฝั่งตรงพัทยาเหนือครับตรงนี้ นาเกลือครับนาเกลือ เห็นไหมท่านผู้ชม นู่น ไปแล้วครับ ออกไปแล้วหนึ่งลำนู่นครับ เลยสปีดโบ๊ทนะฮะสปีดโบ๊ท สปีดโบ๊ทไปแล้ว อันนี้เรือนปลูกอยู่กลางทะเลเลยครับท่านผู้ชม สวยจริงๆอ่ะ มันเข้าไม่ได้นะน่าจะเป็นที่ให้เช่านะน่าจะเป็นบ้านเป็นหลังเลยนะครับท่านผู้ชม จุดตรงนี้นะครับ บ้านเป็นหลังเขาปิดประตูไว้ สวยงามครับ ตรงนี้จะเป็นลานออกกำลังกายลานโพ นะครับท่านผู้ชม ผ่านไปก็ แวะพัทยาเหนือก็อย่าลืมครับแวะมาชมกันได้ นะครับ บ้าน ก็จะปลูกนะครับริมน้ำนี่แหละครับผม ท่านผู้ชม สวยจริงๆครับ เนี่ยบ้านให้เช่า มีคนอยู่ครับเนี่ยตรงนี้ สวยจริงครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พัทยาครับพัทยาเหนือ นาเกลือครับนาเกลือ นะครับ วันนี้ผมอยู่ นะท่านผู้ชม สวยไหม เนี่ย แก้ว ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้เที่ยวพัทยา สวยครับสวยบ้านอยู่กลางทะเล ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน สวัสดีสบายดีครับ พ่อแม่พี่น้อง พัทยาเหนือครับ นาเกลือ บรรยากาศท้องทะเลครับพี่น้อง สวยงามครับสวยงาม โอ้เรือ สวยครับสวยสวย มีนก ท้องฟ้าพัทยาวันนี้ สวยงามครับ พัทยาวันนี้ ครับ จะมีมองนั่งเล่น สถานที่ ออกกำลังกายตอนเย็นของชาวนาเกลือ นี่ครับ คลื่นทะเล เห็นไหมท่านผู้ชม มีบันไดด้วย ชีวิตชาวบ้านริมน้ำครับ ดูท้องทะเลพัทยาท่านผู้ชม ท้องทะเลพัทยา ตอนนี้ผมอยู่นาเกลือนะครับท่านผู้ชม นาเกลือ วันหยุดสุดขีด วันหยุดสุดขีด จะมีเรืออะไรเนี่ยลูกพี่ หาปลาหรือหาอะไรกุ้งมั่งครับ หรือไง ท่านผู้ชม เข้ามาแล้ว Amazing พัทยา เงียบครับเงียบ ไม่มีนักท่องเที่ยว มาแล้วไอ้หนูมาแล้วตัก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 มาแล้วเรือจะเข้าฝั่งแล้วครับ เรือจะเข้าฝั่งแล้ว ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ บรรยากาศคงจะได้ปลาสดๆหรือกุ้งนี่แหละครับขึ้นมานะท่านผู้ชม ดูนะครับ พัทยาประเทศไทย อากาศดีครับอากาศดีอากาศดีมาก อากาศดีครับท่านผู้ชม